มาก็เพราะตำบักหุ่งเพราะตำบักหุ่งเพราะตำบักหุ่งจำปลาแดกบองโอ้ยแซ่บอีหลีเด้อครับเด้อครับเด้อตามมาครับ
เนี่ยครับกลิ่นโชยมาแต่ไกลเลย โอ้โห
โอ้โหตายตายตายพอว่านะครับทำไมกลิ่นนี่ครับตำบักหุ่งอยู่นะครับแหมตำส้มตำนะครับรองออสก็ได้กลิ่นมาแต่ไกลเลยก็เลยเดินมาตามกลิ่นของส้มตำที่ที่บ้านนี่มีทำประกันสุขภาพประกันหมดยังฮะ
ยังไม่ทำเลยครับ
ยังไม่ทำเลย
ครับยังยังไม่ทำยังไม่รู้ข่าวสาร
โอ้โห
ไปไหนไปด้วยแล้วเขาช่วยสองบาทขึ้นเขาลงห้วยช่วยเลยเต็มที่ไปไหนไป
เคยได้รับทราบการประกันสุขภาพไหมครับ
ก็เห็นในทีวีนะคะ
ครับเห็นในทีวีใช่เห็นในทีวี
อ่าค่ะ แล้วก็สนใจค่ะสนใจที่จะทำพอดีวันนี้เป็นโอกาสพิเศษเนาะ
โอ้ โอ้ อือหือครับครับครับ
โอกาสดีมากเลยค่ะที่ท่านรองมา
โอ้ยอย่างว่าท่านรองเลย
มา
อยากจะไปทำประกันสุขภาพ
ค่ะ
เพราะว่าเห็นทางทีวีเขาโฆษณาว่าไงนะครับ
ใช่ค่ะบอกว่าอ่าถ้าสมมติว่าคนที่ไม่มีไม่ได้รับราชการหรือว่าไม่ได้รับงานทำงานของ
ครับ ครับ ครับ
เอกชน
ครับ
อ่าก็สามารถทำบัตรประกันสังคมตัวเองได้อะไรเงี้ยรักษาสุขืภาพได้ก็สนใจค่ะแล้วก็เคยกดโทรศัพท์เข้าไปหาในหน่วยงานนั้นนะคะที่เขาให้เบอร์
อ มครับครับ ครับครับ อืม อ๋อแล้วกดไปติดไหมครับ
อ่ะก็สนใจ ติดค่ะเขาก็บอกว่าเป็นหน่วยงานที่รักษาสุขภาพประกันสุขภาพ
ติด
อ่ะแต่บอกว่าพรุ่งนี้เช้า
อ๋อครับ ครับ
อย่างนี้เราจะทำก็คิดว่าจะติดต่อตอนกลางวันใช่ไหมคะ
อืม
พอดีวันนี้เป็นโอกาสพิเศษเป็นโอกาสที่ดีมากเลย
โอ้โห
เป็นช่วงจังหวะด้วยเนาะ
ครับครับ ดีมากเลยแล้วแล้วรู้ไหมครับว่ารายละเอียดเป็นยังไงบ้าง
ก็ตอนแรกก็ยังไม่ทราบรายละเอียดมากเท่าไหร่ก็ให้อยากให้ให้ลองอธิบายให้ฟังอะเนาะ
อืมครับครับครับ โอ้โหหมายถึงให้รองออสอธิบายให้ฟัง
ค่ะค่ะ
โอ้ยรองออสก็พอกำกา
ค่ะ
<laughs> แต่จริงๆแล้วนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยการประกันสุขภาพนะครับผมประกันสุขภาพเนี่ย อันดับแรกเลยอายุอายุอานามต้องเกินสิบห้าปีแต่ไม่เกินหกสิบปีไม่ทราบว่าคุณพอเรียงกับ
ค่ะยังพอมีโอกาส
คุณคุณแสงจันทร์เกินอายุเกินยังครับเนี่ย
ยังครับ
ก็ <laughs> ก็คือพูดง่ายๆว่าก็ทำได้นะ
ค่ะ
ก็ทำได้
หน้าที่เราทำให้เขาสนุกปลดเปลื้องความทุกข์ให้หายห่างไป ขบวนการปงปกชึงพอถึงเวลาเราก็มาปงชึง
อายุต้อง ถึงมาตรการมาตรฐานที่ที่ทางทางกระทรวงเขา มีไว้นะครับแล้วทีเนี้ยการประกันเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมมันเป็นการประกันตามมาตราสี่สิบนะครับผมซึ่ง สิทธิประโยชน์และการจ่ายอันดับแรก ชุดสิทธิประโยชน์หนึ่งก็คือจ่ายเงินหนึ่งร้อยบาท
ค่ะ
หมายถึงว่าเราจะเองเจ็ดสิบบาท
ค่ะ
รัฐออกให้สามสิบ
ค่ะ
สองก็คือจ่ายหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ
จ่ายเองหนึ่งร้อยรัฐสนับสนุน
ห้าสิบ
ห้าสิบบาทโอ้โห รองออสอยากไปทำโอ้โห คือพูดง่ายๆว่าพอเห็นปุ๊บเนี่ยก็อยากไปทำเลยนะเพราะว่าเราเก็บเงินแค่วันละสามบาทหรือวันละห้าบาทเท่านั้นเอง
ค่ะ
คือเราก็สามารถที่จะทำได้เลยครับอ่ะเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับกิ๊กกิ๊กโทรมา เรากันพูดเล่นเฉยๆนะไม่มีไม่มีเออได้ได้ครับอ่ะเธอทก่อนครับนี่ครับเออก็คือคุณแสงจันทร์ครับมันเป็นอย่างนี้นะฮะ
หน้าที่เราทำให้เขาสนุกปลดเปลื้องความทุกข์ให้หายห่างไป ขบวนการโป่งโป่งชึงแล้วพอถึงเวลาเราก็มาโป่งชึง
แล้วคุณพี่พอเรียงทราบไหมครับว่า คนที่ประกันสุขภาพแล้วเขาจะได้อะไรบ้าง
อ่าก็
ทราบไหมครับ
ได้ ทราบพอคร่าวๆนะคะแต่ก็อยากได้อ่าอยากได้รายละเอียดที่
บอกคร่าวๆนะ
ที่แบบยังไงแน่นๆหน่อยนะคะ
ครับ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราว่าจะบอกให้ฟังนะครับผมอ่ะอ่ะฟังดีๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่นะฮะ เงินที่เรา เสียไปนะครับผมให้ให้กับทางประกันสุขภาพสมมุติว่าเราเสียห้าสิบบาทใช่ไหมฮะรัฐออกช่วยห้าสิบบาทนะ
ค่ะ ค่ะ
เงินที่เราจะได้ ก็ก็คือนี่เลยนะครับเอ่อ เห็นแล้วฮะนี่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 มาแล้วครับผมมาแล้ว
ค่ะ
นี่เลยนะครับผมสิทธิประโยชน์พื้นฐานที่ได้เมื่อยามเราเจ็บป่วย
ค่ะ
นะครับสมมุติว่าเราตำส้มตำมาตำไม่ยอมหยุดยอมหย่อนเลยเนี่ยตำมาสามสิบปีปวดแขนปวดร้าวเมื่อยตัวเมื่อยอะไรเนี่ยหรือไม่ว่าอีพีพันเพียงอาจจะ นอนไปอาจจะเจ็บปีออดไปเข้าโรงพยาบาล
ค่ะ
เจ็บป่วยสมมุติว่า ตั้งแต่สองวันขึ้นไปนะ ทางรัฐ เงินทดแทนจะได้รับสองร้อยบาทต่อวัน
ค่ะ
นะครับแต่ว่าไม่เกินยี่สิบวันต่อปีนะครับผม
ค่ะ
ซึ่ง เราต้องจ่ายเงินสมทบครบสามเดือนภายในเวลาสี่เดือน เข้าใจนะครับผมก็คือสาม
สาม
สาม สามเดือน
อ่า
ก็ก็ได้รับสิทธิ์ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราไปนอนโรงพยาบาลเกินสองวันก็ได้วันละสองร้อย
อ๋อ ค่ะ
สองร้อย สองร้อยไป
ค่ะ
นะครับแล้วเงินทดแทนการขาดรายได้อีกอันหนึ่งก็คือ เมื่อทุพพลภาพ
ค่ะ
ทุพพลภาพก็คืออาจจะนิ้วกูอาจจะ เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอาจจะแขนเขินขาเขินเอว
ค่ะ
เออเออคือคือเราคือเราอาจจะไอ บริหารเอวบ่อยใช่ไหมครับผม เอวอาจจะคดอาจจะเคล็ด
ไม่ก้ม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 เงยเงยทำกับข้าวมันต้อง
ครับผม ขอโทษนะครับขอโทษนะ
ต้องเอ็กซ์ไซส์อยู่แล้ว
โอ้เนี่ยก็ก็ตำส้มตำเอวเคล็ดเนาะ เราก็จะได้ได้อะไรไหมครับนี่เลยเงินค่าทุพพลภาพเลยนะครับผม จำนวนห้าร้อยบาทถึง หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะครับเป็นเวลาสิบห้าปี ซึ่งอันนี้ก็คือจะต้อง อ่า จะต้องอ่าจ่ายเงินสมทบครบหกเดือนขึ้นไป
ค่ะ
นี่นี่นี่อันนี้มีมีมีส่วนดีไว้นะครับผมและอีกอันหนึ่งคือเงินค่าทำศพเวลาเสียชีวิตอ้าวสมมติว่าคุณศรีจันทร์เสียชีวิตไปแล้วคุณศรีจันทร์ก็จะได้รับเงินนะ จำนวนสองศพละสองหมื่นบาท
โอ้สองหมื่นบาท
โอ้โหนี่ ได้สองหมื่นเลยนะ
อ้าวท่านท่านรอง
ได้ใช้ไหมครับ
ท่านรองผมไม่ได้ใช้นะ
ไม่ได้ใช้ไม่แม่สีภรรยาได้ใช้นะแม่สีภรรยาได้ใช้นะครับ
มีงานที่ไหนที่นั้นมนุษย์สัมพันธ์ดีแต่ว่ายากจน เต็มใจและไม่เคยคิดบ่นก็ อดต้องทนอยู่จนเลิก
นี่ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็เป็นนิมิตใหม่ที่ดีนะครับแล้วก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นงานชิ้นแรกของน้องออสด้วยนะครับที่ห่วงใยสุขภาพกับพ่อค้าแม่ขายแล้วก็ประชาชนทั่วไปนะครับที่จะไปทำประกันสุขภาพนะครับผมที่รัฐบาลยื่นให้นะครับอย่างหนึ่งอีกทั้งคนเราก็ไม่รู้ว่าจะเจ็บไข้ได้ป่วยเมื่อไหร่หรือไม่บางคนก็อาจจะเจ็บ มากบางคนก็เจ็บน้อยนะครับบางคนอาจจะไหลตายก็มีนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยรองออสก็ได้แต่หวังว่าคนที่ยังไม่ทำประกันสุขภาพก็น่าจะตระหนักถึงเรื่องนี้เป็นอย่างดีนะครับวันนี้
เมื่อคราวโช
รองออสสารคามห่วงใยสุขภาพพี่น้องชาวไทยก็หมดเวลาลงแล้วนะครับขอบคุณคุณบุญมีหยกแก้วถ่ายภาพแล้วก็วันนี้รองออสสารคามก็ลาไปพร้อมกับ คู่สามีภรรยาคู่นี้ก็คือคุณแสง
มวยตู้กระชอน
แสงแคน ศรีจันทร์แล้วก็
นั่นพอลำโจดจัน
คุณพอเลียงมงไกลนะครับวันนี้ซ้ำบายดีครับ
ในวงการ
ไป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 เดี๋ยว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 ประกันคนผิดก่อนเร็วเร็วเร็วไปไปไปรีบไปเลยครับวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
ณปัจจุบันออดสารคามยังคงโลดแล่น
ทุกวันจันทร์นะครับประกันสังคมโอเคครับเรามาช่วงท้ายกันนะครับก็ยังพอมีเวลาเหลืออยู่นะครับบางประเด็นอยู่นะครับบางประเด็นที่ท่านยังไม่ได้พูดและอยากจะสื่อให้กับท่านผู้ชมได้รับรู้ว่าจริงๆแล้วมาตราสี่สิบเนี่ยมันดียังไงแล้วก็มันเป็นสิทธิที่ท่านจะต้องทำยังไงนะฮะเชิญท่านประธานก่อนนะ
ครับผมว่าวันนี้ เรื่องแรงงานนอกระบบเนี่ย ดูรอบๆทั่วๆไปแล้วเนี่ยนะ มันยังมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสงเคราะห์
ครับ
ค่อนข้างมาก
ค่ะ
นะครับ ไม่ผิดครับไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิดเริ่มต้นอย่างนี้ไม่ผิดนะครับเพราะว่าอังกฤษเยอรมันมันก็เริ่มสงเคราะห์มาก่อนนะครับ แต่อยากให้ทุกคน ร่วมกันพัฒนาการให้มันเป็นเป็นระบบระบบประกันสังคมที่เป็นสากล
ค่ะ
นะครับนั่นข้อหนึ่ง ข้อที่สองผมอยากจะถือว่าคนไทยเนี่ยโชคดี ที่เราได้รับพระราชทานแนวคิดเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย แรงงานนอกระบบเนี่ยมันไม่ได้มากมายไกลกองอะไร แต่มันเป็นอะไรที่มันเป็นหลักประกันที่มันยาชูกำลังของชีวิต นั่นแหะคือเศรษฐกิจพอเพียงนะครับนะเพราะผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เราโชคดีมากๆนะครับอย่าไปคิดว่าเข้าไปแล้วต้องรวยต้องสบายไม่ใช่ครับอย่างน้อยที่สุดก็จะอยู่ได้นะครับ
ค่ะ
มาตราสี่สิบวันนี้รากเริ่มงอกแล้วครับ
ครับ
ไม่ช้าไม่นานเนี่ยมันจะกลายเป็นรากแก้ว รากแก้วของชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นช่วยกันพัฒนาอย่าท้อมองกันในแง่ดีนะครับแล้วนั่นแหละครับคือความมั่นคงทางสังคมแก่ชีวิตของคนไทยนะครับต้องขอใจช่วยท่านรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานท่านมุ่งมั่นมากเรื่องนี้นะครับ
ครับ
ขอใจช่วยกันนะครับติชมอะไรกันขอให้มันสร้างสรรค์กันละกันนะครับผมก็หวังว่าไอ้ที่ผมอยากจะเห็นในประกันสังคมทั่วหน้ามันคงเกิดขึ้นแน่ครับ
ครับคุณสุชาติครับ
ครับผมในส่วนของผมนี่ก็อย่างที่เรียนครับประกันสังคมตามมาตรา สี่สิบ นี้เรายังต้องพัฒนาต่อนะฮะโดยเฉพาะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ห้าสิบหก นี้เราจะต้องขยับเป้าจากหนึ่งล้านสองแสนคนเป็นหนึ่งล้านสี่แสนคนนะครับเพื่อให้ประชาชนที่เป็นกลุ่มอาชีพอิสระเนี่ย ให้เข้าถึงระบบประกันสังคมเพิ่มมากขึ้นนอกจากนี้เรายังมีประเด็นในเรื่องของการแก้ไขพระราชบัญญัตินะฮะที่ให้แรงงานระบบทุกกลุ่มอาชีพที่ ไม่ได้รับความคุ้มครองให้สามารถเข้าสู่ระบบประกันสังคมตามมาตราสิบได้ให้รัฐบาลร่วมจ่ายเงินสมทบให้กับมาตราสิบด้วยนะฮะอันนี้ประเด็นนี้ที่เราผลักดันอยู่แล้วก็อีกอันหนึ่งคือเราพยายามเพิ่มช่องทางในการ รับชำระเงินสมทบเพราะต้องเข้าใจว่ามาตราสิบเนี่ยมีคนหลายกลุ่มนะที่สมัครแล้วเนี่ยพอเดือนต่อไปไม่ทราบว่าจะไปชำระผ่านช่องทางไหนเพราะว่าเซเว่นในต่างจังหวัดไม่มีนะฮะเขาก็ลำบากนะตรงนี้เราก็ต้องอำนวยความสะดวกคือทำยังไงให้ คนในพื้นที่ห่างไกลได้มีช่องทางที่สะดวกในการชำระเงินสมทบเพื่อเขาจะได้ชำระเงินได้ได้อย่างต่อเนื่องนะฮะ
ครับตอนนี้ธกสออมสินได้แล้ว
ให้ให้แต่ว่าหากเฉพาะบัญชีเท่านั้นเนี่ยไปจ่ายทางเคาน์เตอร์ไม่ได้และประชาชนที่ไม่มีบัญชีเขาก็ลำบากนะไม่สามารถไปจ่ายช่องทางเหล่านี้ได้แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือในเรื่องของการปรับปรุงสิทธิประโยชน์นะมาตรา สี่สิบ เนี่ยหลายคนเขาก็มุ่งหวังอยากจะให้มีการพัฒนาสิทธิประโยชน์ที่มากขึ้นที่ดีขึ้นนะฮะตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่เราพอทำไป ปีสองปีเราจะเห็น ฐานข้อมูลแหละว่าคนที่เข้ามาเนี่ยจ่ายเงินเท่าไหร่แล้วก็สิทธิประโยชน์เราจ่ายไปเท่าไหร่เราสามารถเอาตรงนี้มาคำนวณได้นะฮะทั้งส่วนนี้มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ระบบความคุ้มครองประกันสังคมเนี่ย ขยายไปสู่ประชาชนทั่วไปนะแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าสู่ระบบความคุ้มครองประกันสังคมได้โดยประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมในการจ่ายเงินนะฮะเพื่อก่อให้เกิดสิทธิประโยชน์ต่างๆและเป็นการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของเขาเองนะครับนี่เป็นสิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้นะครับ
ค่ะทางคุณสมคิดค่ะ
ครับผมก็อยากจะบอกรัฐบาลนะครับว่า ตอนนี้เนี่ยมันยังเป็นเงินอุดหนุนให้กับแรงงานนอกระบบ
ค่ะ
ก็อยากจะให้มันเป็นพรบถูกต้อง จะได้ไม่ต้องมาอนุมัติกันต่อปีปีต่อปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นั้นส่วนนี้เนี่ยมันก็ควรจะจัดการได้ให้มันสมดุล
ค่ะ
และอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า ทุกกลุ่มทุกสาขาอาชีพเนี่ยก็ต้องฝากนะครับประกันสังคม ช่วยให้ ดูแลเขาด้วยเพราะบางกลุ่มเนี่ยก็ยังอยู่ ยังมาไม่ได้ยังยังจับเราไม่ติด นะครับก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมีสิทธิเท่าเทียมกัน
ค่ะ
ความเหลื่อมล้ำก็จะน้อยไปความอยู่ดีกินดี ความสดชื่นมันก็จะเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับ
ครับนั่นก็ถือว่าเป็นโอกาสนะครับของ อาอาชีพอิสระนะครับที่จะเข้ามาสู่สิทธิเรื่องของการประกันตนตามมาตรา สี่สิบ นะครับเพื่อที่จะเป็นเรื่องของความมั่นคงและก็สวัสดิภาพของตัวเองนะครับ วันนี้เราต้องขอขอบคุณนะครับวิทยากรทั้งสามท่านด้วยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ครับวันพรุ่งนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันถึงมาตรา สามสิบเก้า นะครับก็คือลูกจ้างที่ยังคงจะขอใช้สิทธิ์ในการทำประกันสังคมนะครับพบกันวันพรุ่งนี้ครับวันนี้เวลาหมดนะครับคุณรังสีมาวิทยากรทั้งสามท่านและผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ